สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับครูแจงอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องหลุมยุบนะคะ ซึ่งหลุมยุบเนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งในธรรมชาตินะ ก็ถือว่าเป็นภัยพิบัตินะคะที่เกิดขึ้นกับโลกของพวกเรานะคะ ก็ถามว่าหลุมยุบมีลักษณะอย่างไร บางคนอาจจะเคยเห็นนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันนะคะว่าหลุมยุบนะคะมีลักษณะอย่างไร และก็เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะนักเรียนนะคะ สำหรับจุดประสงค์ของเรื่องนี้นะคะ นักเรียนจะต้องสามารถที่จะอธิบายกระบวนการเกิดหลุมยุบและแผ่นดินทรุดจากแบบจำลอง และก็สามารถที่จะอธิบายผลกระทบจากหลุมยุบและแผ่นดินทรุดที่มีต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมได้นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะ ของหลุมยุบนะคะที่เกิดขึ้นนะคะในธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งนะคะ บางทีนะคะอาจจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ หลุมยุบนะคะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าหลุมยุบเนี้ยเกิดขึ้นได้อย่างไรเอ่ย ต่อไปนะคะ เราจะมาดูนะคะวิธีการทดลองนะคะแบบจำลองการเกิดหลุมยุบนะคะ ซึ่งอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการทดลองนะคะ ก็จะมีดังภาพเลยนะคะ มีกรวดนะคะ มีเกลือป่น มีทรายนะคะ มีหลอดทดลอง มีแก้วนะคะ มีขวดพลาสติก มีน้ำ มีช้อนนะคะ ถามว่าทำยังไงในการทดลองนะคะ ก็คือเราจะเริ่มต้นก็คือเจาะรูที่ก้นแก้วพลาสติกนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ก้อนกรวดลงไปนะคะ พอใส่ก้อนกรวดลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้เกลือป่นนะคะ ตักเกลือป่นใส่ในหลอดทดลอง แล้วก็นำเกลือป่นเนี่ยที่อยู่ในหลอดทดลองนะคะ นำไปใส่ใน แก้วพลาสติกนะคะ ตรง กึ่งกลางของแก้วนะคะ พอใส่ เกลือป่นลงไปปุ๊บนะคะ เราก็จะใส่สลับด้วยทราย แล้วก็ใส่สลับด้วยกรวดนะคะ สลับกันไปเรื่อยๆจนเต็มนะคะ ยังไม่เต็มแก้วนะคะ อยู่ที่ประมาณห่างจากปากแก้วประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการดึงหลอดทดลองออกนะคะ ก็เสมือนให้ว่า เกลือนะคะ จะอยู่ตรงกึ่งกลางของแก้วนั่นเองนะคะ แล้วก็พยายามกลบนะคะ ทรายเบาๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ นำไปตั้งไว้ที่ ก้อนไม้นะคะที่มีลักษณะเป็นเป็นแท่งไม้นะคะที่มีลักษณะเป็นลูกเต๋านะคะแล้วหลังจากนั้นทำยังไงคะนักเรียน หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำขวดอีกใบนะคะที่เจาะรูนะคะแล้วก็เตรียมน้ำนะคะผสมกับสีผสมอาหาร เพื่อเราจะใช้น้ำเนี่ยนะคะนำไป ใส่ในแก้วของเรานะคะที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะคะแล้วนักเรียนก็สังเกตนะคะการไหลของน้ำผ่านแก้วพลาสติกนี้นะคะว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อเวลาผ่านไปนะคะเมื่อน้ำค่อยๆซึมลงไปนะคะจนออกมายังด้านล่างของก้นแก้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามีหลุมเกิดขึ้น เอหลุมเกิดหลุมที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรคะนักเรียน นักเรียนทราบไหมคะว่าเอ๊ะทำไมถึงมีหลุมเกิดขึ้นนะ ไปดูกันเลยนะคะก็คือว่าเมื่อเราเทน้ำลงไปในแก้วนะคะน้ำจะค่อยๆไหลซึมลงไปยังด้านล่างผ่านชั้นทรายแล้วก็ชั้นกรวดใช่ไหมคะ ซึ่งน้ำที่ไหลซึมลงไปนะคะมันจะละลายเกลือแกงและสารละลายที่เกิดขึ้นก็จะไหลออกจากแก้วผ่านรูที่เจาะไว้ที่ก้นแก้วนั่นเองนะคะซึ่งการละลายของเกลือแกงทำให้ชั้นทรายและชั้นกรวดที่วางตัวอยู่ด้านบนยุบตัวลงเป็นหลุมเล็กๆตามช่องว่างที่เกิดจากการละลายนะคะก็จะมีหลุมเกิดขึ้นนะคะ เป็นไงคะนักเรียนนะคะเห็นการเกิดหลุมยุบแล้วใช่ไหมคะว่า เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะมาดูคำถามของเรานะคะถ้ากำหนดให้เกลือแกงป่นแทนเกลือหินในธรรมชาติซึ่งละลายน้ำได้ชั้นกรวดและชั้นทรายแทนชั้นตะกอนต่างๆในธรรมชาติน้ำที่ปล่อยมาจากขวดแทนฝนจากกิจกรรมนี้คิดว่าการเปลี่ยนแปลงของชั้นกรวดและชั้นทรายและเกลือแกงป่นที่เกิดขึ้นเทียบได้กับปรากฏการณ์ใดในธรรมชาติคะนักเรียน คำตอบนะคะก็คือเทียบได้กับการเกิดหลุมยุบในธรรมชาตินั่นเองนะคะ ซึ่งฝนที่ตกลงมานะคะที่ผิวดินจะกลายเป็นน้ำผิวดินน้ำผิวดินบางส่วนจะค่อยๆไหลลึกไหลซึมสู่ใต้ดินนั่นเอง ถ้าใต้ผิวดินมีเกลือหินวางตัวอยู่น้ำก็จะไปละลายเกลือหิน แล้วก็เมื่อเกลือหินละลายก็จะเกิดช่องว่างขึ้นนะคะมีหลุมเกิดขึ้นนะคะซึ่งช่องว่างที่เกิดขึ้นทำให้ชั้นตะกอนต่างๆที่อยู่ด้านบนยุบตัวลงเป็นหลุมยุบนั่นเองค่ะนักเรียนนะคะ คำถามอีกนะคะถ้ามีสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ด้านบนของชั้นตะกอนที่มีเกลือหินอยู่ด้านล่าง ถ้าเกลือหินละลายนักเรียนคิดว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นคะ ตอบได้ไหมคะนักเรียน คำตอบก็คือการละลายของเกลือหินอาจทำให้ชั้นตะกอนและสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ด้านบนพังถล่มลงและอาจทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตจากการพังถล่มของสิ่งปลูกสร้างได้ด้วยนะคะ เห็นความอันตรายหรือยังคะ ในธรรมชาตินะคะมีบางพื้นที่นะคะจะมีเกลือหินรวมถึงแร่ยิปซัมอยู่ใต้ดินในระดับตื้นซึ่งเกลือหินและแร่ยิปซัมดังกล่าวก็สามารถที่จะละลายน้ำได้เมื่อละลายน้ำได้แน่นอนก็จะเกิดหลุมยุบขึ้นแน่นอนนะคะนักเรียน ก็จะส่งผลทำให้เกิดหลุมยุบนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของหน้าตาของเกลือหินและก็แร่ยิปซัมนะคะที่อยู่ภายในชั้นเปลือกโลกของพวกเรานะก็สามารถที่จะละลาย น้ำได้นะคะถ้าไปเจอน้ำนะคะหรือว่าฝนตกนะคะก็เกิดการละลายได้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นภาพจำลองนะคะการการเกิดหลุมยุบนะคะเมื่อฝนทำปะเมื่อฝนเกิดปฏิกิริยาเคมีกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ เกิดเป็นแก๊สคาร์บอนิกใช่ไหมคะ หินปูนนะคะก็จะมีการมีสารประกอบแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นองค์ประกอบหลักอยู่แล้ว แล้วก็เมื่อผ่านไปเป็นเวลานานนะคะน้ำที่มีสมบัติเป็นกรดเจือจางไหลซึมลงสู่ใต้ดินและไปสัมผัสกับหินปูนค่ะนักเรียนก็จะเกิดปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดสารใหม่คือสารละลายแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตซึ่งสามารถละลายน้ำได้ ซึ่งปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะก็จะทำให้เนื้อปูนเนื้อหินปูนกร่อนออกไปนะคะจนการกร่อนที่เกิดขึ้นเป็นเวลานานก็จะทำให้ช่องว่างของหินมีขนาดใหญ่ขึ้นจนปรากฏเป็นโพรงหรือน้ำใต้ดินอ่ะหรือถ้ำใต้ดินนะคะส่งผลให้พื้นดินตอนบนยุบลงไปเป็นหลุมยุบนะคะแล้วก็ในท้ายที่สุดนะคะก็จะเกิดการพังถล่มลงไปอย่างที่พวกเราเห็นในภาพเลยนะคะนักเรียน ฉะนั้นนะคะหลุมยุบนะคะก็จะเป็นหลุมหรือแอ่งบนแผ่นดินที่ปากหลุมมีลักษณะเกลือบกลมนะคะดังภาพเลยนะคะ อาจเกิดจากการถล่มนะคะหรือการยุบตัวลงไปของพื้นดินเหนือบริเวณโพรงนะคะหรือช่องว่างของหินปูน หินโดโลไมต์เกลือหินแร่ยิปซัมที่วางตัวอยู่ใต้ดินในระดับตื้นนะคะซึ่งช่องว่างหรือโพรงที่เกิดขึ้นอาจเกิดขึ้นเนื่องจากการละลายหรือการเกิดปฏิกิริยาเคมีของหิน ซึ่งหลุมยุบที่เกิดขึ้นนะคะก็อาจจะทำให้สิ่งปลูกสร้างที่อยู่ด้านบนพังถล่มลงด้วยนะคะและอาจทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตและการพังถล่มของสิ่งปลูกสร้างได้ นี่ก็จะเป็นปรากฏการณ์นะคะหรือว่าเป็นภัยพิบัติก็ว่าได้นะที่เกิดขึ้นเองนะคะซึ่งเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้นะคะว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะคะทางที่ดีนะคะเวลาที่เราจะปลูกสร้างอะไรก็ตามเราก็ควรที่จะสำรวจนะคะลักษณะพื้นที่ลักษณะดินที่ในพื้นที่นั้นๆก่อนนะคะว่ามีโอกาสที่จะมีกลุ่มของอ่า เกลือหินหรือว่าแร่ยิปซัมนะคะ หรือกลุ่มของอ่า องค์ประกอบที่สามารถละลายน้ำได้หรือเปล่า เพราะอาจจะเกิดทำให้เกิดความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเช็คตรวจสอบนิดนึงก่อนที่เราจะทำการปลูกสร้างอาคารบ้านหรือว่าทำอะไรก็ตามแต่นะคะ ค่ะนักเรียนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ การเกิดหลุมยุบ ก็คงจะ ขอจบนะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ชั่วโมงหน้าเรามาว่ากันในเรื่องของภัยพิบัติอีกหนึ่งเรื่องที่พวกเราควรจะเรียนรู้ ก็คือการเกิด การถล่มหรือว่า หินถล่มดินถล่มนะคะ ก็ค่อยมาเจอกันนะคะในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ